มาดูวิธีการติดตั้งตะแกรง Hilux TRAVO นะครับ อันนี้สีดำตรงรุ่นเลยนะครับ ดีไซน์มาโดยเฉพาะนะครับ มันก็จะมีกาว สาม เอ็ม แท้นะครับ แล้วก็ เล็งเข้าไปให้มันตรงนะครับ รูให้มันตรงก่อนนะครับ พอเล็งเสร็จก็ดันเข้าไป นะครับ พอดันเข้าไปนะครับ สังเกตว่า ข้างๆเช็คดูนะครับว่ามันแนบนะครับ ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย ถ้ามันแนบเสร็จเราก็ใช้น็อตที่แถมมานะครับ เป็นน็อต เอ็ม หก นะครับ ชุดน็อต เอ็ม หก ก็ ร้อยได้เลย ร้อย ร้อยขึ้นหรือบนก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ ผมถนัดประมาณนี้นะฮะ จะร้อยง่ายแล้วก็ใส่น็อต นะครับ นะครับ ใช้มือหมุนน็อตให้ให้แน่นแล้วก็ ต่อไปก็ใช้บล็อกนะครับ ขันให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับ ยิ่งถ้ามันตามก็เราก็ไขควงจับไว้ก็ได้นะครับ วิธีการติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จก็ สังเกตว่าจะ ซึ่งตัวนี้แถมไปให้นะครับ ทางร้านแถมไปน็อตสองตัวนี้ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเลย มีแค่เครื่องมือก็พอครับ